อีกหนึ่งประเทศนี่ให้ความสำคัญอย่างมากกับการแก้ปัญหาโควิด -19 หรือว่าตื่นตัวอย่างมากก็คือเกาหลีเหนือค่ะคุณเทพชัย และกำลังมีมาตรการออกมาที่เข้มข้นรุนแรงอย่างมากนะคะเพื่อที่จะป้องกันโดยเป็นรายงานจากสำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ที่ติดตามข้อมูลความเป็นไปในเกาหลีเหนือระบุว่ามีคำสั่งประหารชีวิตเจ้าหน้าที่ไป2คนเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูแลรับมือกับโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะ
คือที่ผ่านมาผู้นำเกาหลีเหนือก็พยายามที่จะบอกกับชาวโลกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยไม่เคยมีรายงานว่ามีการติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศเลยนะครับซึ่งก็เป็นแน่นอนก็เป็นการกล่าวอ้างที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็ตั้งข้อสงสัยมาตลอดว่าเป็นไปได้แค่ไหนเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะครับเกาหลีเหนือก็เป็นประเทศที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ถูกปิดกั้น สื่อมวลชนก็ไม่สามารถที่จะรายงานอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงได้ต้องรายงานแต่ข้อมูลข่าวสาร ที่มาจากทางการแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดเกาหลีเหนือก็แสดงท่าทีว่ายอมรับว่าสถานการณ์มันคงแย่จริงๆนะครับไม่มีตัวเลขก็จริงแต่ว่า มีการสั่งปิดชายแดนที่ติดกับจีนแทบทั้งหมดเลย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเป็นการปิดกั้นการขนถ่ายสินค้าการเดินทางระหว่างคนในสองประเทศนี้ซึ่งตรงนี้ก็ถูกตีความมาเป็นสัญญาณชัดเจนมากว่า เกาหลีเหนือเนี่ยก็คงเข้าใจแล้วนะครับว่าการ ไม่ระมัดระวังในการ ดูแลเรื่องพรมแดนเนี่ยมันก็จะเป็นบ่อเกิดของการระบาดของโควิด -19 ได้อย่างแน่นอน
คือเจ้าหน้าที่2คนที่ถูกระบุว่าถูกสั่งประหารชีวิตนะคะไม่มีชื่อนะคะไม่มีการเปิดเผยชื่อแต่ก็ระบุว่าคิมจองอึนเนี่ยสั่งเจ้าหน้าที่รับแลกเงินที่กรุงเปียงยางคนหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากรู้ว่าน่าจะเป็นต้นเหตุให้ค่าเงินเนี่ยตกลงแล้วก็สั่งประหารเจ้าหน้าที่อีกคนในเดือนสิงหาคมเพราะว่าละเมิดกฎของรัฐบาลที่ต้องจำกัดการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศค่ะแต่นี่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่สำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ที่ติดตามสถานการณ์ในเกาหลีเหนือ โดยระบุว่าปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินวอนเป็นเงินดอลลาร์ในเกาหลีเหนือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินตกลงไปมากค่ะเพราะว่า พบว่ามีการใช้เงินตราต่างประเทศน้อยลงการลักลอบนำเข้าสินค้าเกาหลีเหนือจากจีนลดลงบริเวณพรมแดนของ2ประเทศนะคะและนอกจากนั้นทางเกาหลีเหนือสั่งห้ามการทำประมงทางทะเลเพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยเกาหลีเหนือก็ได้สั่งให้ล็อกดาวน์กรุงเปียงยางและอีกจังหวัดทางตอนเหนือ ของประเทศด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะครับเพราะ ที่ผ่านมาจีนเป็นประเทศหลักประเทศเดียวที่ค้าขายกับเกาหลีเหนืออย่างจริงจังนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้คว่ำบาตรอยู่นะครับแล้วก็การสื่อสารหรือการค้าขายการติดต่อที่ทำได้ทางเดียวก็คือผ่านจีนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่กล้าตัดสินใจที่จะปิดพรมแดนกับจีนเนี่ยก็เท่ากับเป็นการยอมรับแล้วว่าสถานการณ์มันแย่จริงๆ
ค่ะ แต่ก็หมายความว่าความเป็นอยู่ของคนเกาหลีเหนือก็จะยิ่งถูกจำกัดมากยิ่งขึ้นอีกด้านหนึ่งมีรายงานด้วยนะคะว่ามีความพยายามของเกาหลีเหนือที่ต้องการจะเข้าไปเจาะข้อมูลของบริษัทผลิตวัคซีนในเกาหลีใต้อันนี้ก็เป็นรายงานที่ออกมาจากทางฝั่งเกาหลีใต้นะคะ